นิชิโนะมี นายกสมยศ รายวัชมีนายกสมยศ อิชิอิ ช่วงรอยต่อ ก็มีนายกสมยศ แอนโทนีฮัสสัน ในยุคของมาดามแป้ง เต็มๆนะครับ ก็คือยุคของแก ไม่มีครับ ไม่มา ไม่มีใครมาเลย มีแกคนเดียวน่ะ อืม มาแถลงข่าวว่ารับงาน แล้วก็ชูเสื้อแบบเหงาๆ พร้อมกับให้ความมั่นใจว่า เป้าหมายของเราก็คือ แชมป์อาเซียน เออ ตอนหลังก็ถึงบอกว่า จะพาทีมชาติไทยไปบอลโลก คำคุ้นหูนะทุกรุ่น ตั้งแต่พี่กูเด็กๆ จนพี่กูแก่ และที่แน่นอนนะ มาแน่ๆ อุ้มมุ้ยตัง เชื่อไหม อืม ก็จะเป็นทีมชาติไทยยุคสร้างผลงาน ไม่ได้สร้างทีม ก็จะเป็นยุคที่เดาได้ง่ายว่าจะมีใครติดมั่ง จะเป็นยุคที่เดาได้ง่ายว่า สิบเอ็ด ตัวแรก จะมีใครยืนตรงไหนบ้างนะครับผม จะเป็นบอลไทยแบบเก่าๆ ก็เดี๋ยวก็รอดูครับ ขนาดวันนี้วันรับงานใช่ป่ะ คนเดียวไม่มีใครหาร ตอนพังคามือเนี่ย อืม เชื่อว่าถึงแม้ว่าไม่อยากหาร โดนด้วยแน่นอน แต่ถ้าดี โอเค ดีก็ต้องชื่นชม ต้องอวยยศกันไป รอดู รอดู ว่ากลับมาการทำงานสไตล์แบบยุคเดิมๆแล้ว มัน work จริงๆสำหรับฟุตบอลไทยไหม มันทันโลกไหม ถ้ามันทันโลกก็ Amazing Thailand สวัสดีครับ